กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมา ไม่ได้มารีวิวอะไรนะครับผมก็จะมาบอกว่า จะมีกิจกรรมมาแล้วนะครับผมก็จะมีแจกรหัส ไอ โอ วี หนึ่งรหัสนะครับ ก็ นี่ครับชื่อเฟซผมก็ผมก็ ทำกิจกรรมไว้ตรงหน้าเฟซผมแล้วนะครับ ก็ใครอยากร่วมสนุกก็แอดเฟซนี้มาได้เลยนะครับ นี่ครับโอเคก็เลื่อนไปดูกิจกิจกรรมกันเลยนะครับ นี่ครับกิจกรรม กิจกรรมแจกรหัส Rov นะครับ นี่ครับเป็น ไอ ดี ที่แจกไม่ได้นะครับก็มีน้องคนหนึ่ง ก็ใจดีก็ฝากมาแจกนะครับ เป็นรหัสฝากแจกนะครับ ไอ ดี เปลี่ยนไม่ได้นะครับก็จะสุ่มผมจะสุ่มนะครับ ก็ บอกเลขที่ชอบหนึ่งถึงพันมานะครับ ถ้าใครอยากร่วมกิจกรรมก็มาที่ นี่ครับเฟซนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์กิจกรรมไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับนี่เราก็จะมีแจกรหัสนี้ครับ มี Wukong นะครับ ถาวรนะครับแล้วก็มีซานิสแล้วก็มีบัตเตอร์ไฟนะครับ แล้วก็มีฟีนิกซ์มีนาตาย่ามีลิปโป้มีสกิลด้วยนะครับมีปลาหมึกนะครับ แล้วก็ มีอะไรเนี่ย ชื่ออะไรไม่รู้นะครับก็มี skin ของมันด้วยนะครับ รหัสนี้นะครับแจกจริงนะครับผมก็จะมา สรุปในวันเสาร์นะครับเวลา หนึ่งทุ่มนะครับวันเสาร์ผมก็จะมาแจ้งผมผมก็จะมาแจ้งว่าใครได้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากใครชอบใจอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแจกจริงแน่นอนครับรหัส Rov อันนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย
Creatures lie here, looking through the window. Creatures lie here, looking through the window. How should I feel? Creatures lie here, looking through the window. How should I feel? Creatures lie here, looking through the window.